สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับในรายการหมากฮอสออนไลน์นะครับมาชมกันเลยดีกว่าครับ เกมคู่แรกวันนี้เป็นท่านเซียนลันเจอกับท่านเซียนโลหิตนะครับ ท่านเซียนลันหมากหงายครับส่วนท่านเซียนโลหิตหมากสีทองนะครับ โอ้โหผู้เข้าชม4คนแล้วครับเพิ่งเริ่มเล่นก็มีคนชมเยอะแล้วนะครับ กระดานนี่เป็นสีเขียวมรกตนะครับสวยงามอร่ามตา มีคอมเมนต์ท่านหนึ่งบอกว่า อยากให้ท่านจอมโจรเจอกับท่านเซียนโลหิต นะครับ อยากดูว่างั้น แต่ก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่ง เหมือนว่าจะเป็น คนใกล้ชิดท่านนะครับบอกว่า ท่านเซียนโลหิตกับ ท่านเซียนจอมโจรคือคนเดียวกันว่างั้น ก็เป็นไปได้ครับอาจจะจริงครับ ตอนนี้3-2ฮอตคนละตัว ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับตอนนี้ผู้เข้าชม5คนแล้วครับ เดินไปเรื่อยๆครับ กดดันไป หาเหลี่ยมหาอะไรจัดการเลยดีไหมโอ้ยังไม่ต่อ
นี่แน่เปาดึงขา
ครับตอนนี้ต้องเดินฮอตออกแล้ว นางเหลืออีกตัว จับหมายเลข10ไหม โอ้โหยอมครับสปิริตนักกีฬารู้ว่าแพ้ กดยอมดีกว่าว่างั้น เกมแรกเป็นท่านเซียนโลหิตชนะไปนะครับเรามาชมเกมที่2คู่นี้กันต่อ ท่านเซียนโลหิตกับท่านจอมโจรมีความเป็นไปได้ครับว่าจะคือคนเดียวกัน เพราะดูจากลีลาการเดินหมากดูจากฝีไม้ลายมือ น่าจะจริงแหละครับ แก่14ครับตัดจังหวะนี้ ขึ้น15ต่อไหมขึ้น15ตัน24ขึ้นต่อไปครับ โอ้โหเดินให้กินจังหวะนี้แล้วกิน2ไป กินกลับอีกที 2-2 เท่ากันแต่ชิงความได้เปรียบครับ จังหวะนี้โดนไป1ขึ้น23ไหม ตัวนั้นน่าจะปล่อยให้กินไปเลย แย่2อีกทีครับ แบบนี้จบครับ ยอมครับ มาชมคู่ต่อไปครับเป็นท่านเซียนเคนะครับหมากหงายเจอกับท่าน เซียน โลหิตนะครับ ผู้เข้าชมยังคงหนาแน่นเหมือนเดิมครับ5คนครับ ตอนนี้ อันนี้ก็ เป็นการดูสดนะครับที่ 5-6 คนที่ดูอยู่นะครับ ส่วนใครพลาดนะครับไม่ได้ดูสดก็มาดูที่ช่องผมได้ครับ มีไม้ชมเรื่อยๆครับบันทึกย้อนหลัง นี่ก็เป็นการเล่นกันในโหมด เล่นเอาเหรียญนะครับหรือว่าโหมดแข่งขันนั่นเองครับ จังหวะนี้ต่อไป โอ้โห7คนแล้วครับผู้ชมออนไลน์ครับ ขอดูในแอปนะครับในแอปในมือถือนั่นแหละ ในแอปที่เล่นเกมนั่นแหละ5-5 แต่ดูเหมือนว่าท่านเซียนโลหิตจะได้เปรียบอยู่นะครับ อย่า2เลยไหม อย่างที่19แต่2-2แย่ครับ หมดเวลา เป็นท่านเซียนโลหิตครับเป็นฝ่ายชนะไปก่อนในเกมคู่แรกของคู่นี้ มาชมเกมที่2โอ้ผู้เข้าชม8คนเลยครับตอนนี้ หลั่งไหลกันเข้ามาเรื่อยๆ 9 คนแล้วครับตอนนี้ มีเสียงอะไรแทรกเข้ามาก็ขออภัยกันด้วยครับพอดีอยู่ติดถนนครับอัดเสียง โอ้โหสถิติสูงมากครับคนดูขนาดนี้
ซื้อลูกปลาพันปลาเลี้ยงไว้ก่อนนะครับ วันนี้ทางหน่วยงานฟาร์มของเราก็มีมาบริการส่งกันให้ถึงบ้านบริการกันถึงบ่อกันแล้วนะครับ รถจำหน่ายขายลูกปลาพันปลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกปลานิลนะครับปลาใน ปลาตะเพียนปลาที่ตกตัวจาน ปลาจระเข้ปลาทับทิมปลาและปลาสวายครับปลาบึก ปลาจับโม่นะครับ หรือว่าจะเป็นลูกปลาดุกพันปลาดุกนะครับวันนี้ก็มีมาจำหน่ายส่งกันให้ถึงบ้านบริการกันถึงบ่อกันแล้ว ลูกปลาหมอชุมพรนะครับหมอแปลงเพศหมอชุมพร ปลากระโห้พันปลาน้ำจืดทุกชนิดนะครับ วันนี้ทางหน่วยทำฟาร์มของเราก็มี
ขึ้น
ลูกปลาพันปลามาจำหน่ายกันถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านแล้วนะครับส่งกันให้ถึงบ้าน
เข้ากินไหนครับเข้ากิน16 หรือ 15 ดี
บริการกันถึงบ่อกันแล้วนะครับ รถจำหน่ายขายลูกปลาพันปลานะครับ
เข้ากินไหนก็เสียเปรียบครับเพราะว่า
ลูกปลาเลี้ยงพันปลาก็บอก
ท่านเซียนโลหิตกินไปตก 23กักเลย2ตัว
ลูก เลี้ยง
เดิน18หรือเปล่า17หมดทางเดินแล้วครับสำหรับท่านเซียนเค เดิน25หรือ28โอ้เลือกที่จะให้กินไปหนึ่งครับ เพื่อที่จะเปิดทาง แต่เวลาก็ใกล้จะหมดเต็มทีแล้ว เข้าไหนก็โดนครับ ยอมไป มาชมคู่ต่อไปกันเลยครับเป็นคู่สุดท้ายประจำคลิปวิดีโอนี้กันนะครับเป็นท่านเซียนโย หมากสีเงินนะครับเจอกับท่านเซียนโลหิต หมากสีทองเหลืองอร่าม งามตาเลยทีเดียวเชียว แย่แรกไปครับจังหวะนี้ โอ้โห เห็นช่องทางในการเข้าฮอตแล้วครับ หลบก่อนไหมครับไม่หลบ เลือกครับว่าจะให้ กินฝั่งไหนว่างั้น ทำไมให้กินไปครับ เข้าได้แค่31ครับจังหวะนี้ยังไม่รีบเข้าครับ ตอนนี้ไม่สามารถเข้าฮอตได้
อย่าไปดึงมาสิลูก
หมาก3-3หมาก3-4นะครับเป็นท่านเซียนโลหิตนะครับเป็นฝ่ายได้เปรียบ แม่ ขยับไม่ค่อยได้เยอะนะครับสำหรับท่านเซียนโยฮอต ต้องแอบไปครับแอบหลังหมากไป ถ้าโผล่หน้าออกไปนี่โดนจัดการทันที
กระเป๋าเฮ็ดแม่เจ็บไรยาแล้วนะ
ท่านเซียนโลหิตก็ ดูเชิงอยู่ครับยังไม่
โอ้แม่เลย
เร่งรีบ เอาครับจังหวะนี้
โอ้ยแม่
จับกินแล้วเอาไงต่อครับ ยอมไหม
ว่า
ตัดสินใจเข้าฮอตเลยครับ ยอม เกมแรกของคู่นี้ก็เป็นท่านเซียนโลหิตนะครับเป็นฝ่ายกำชัยชนะไปก่อน เอามาชมเกมที่2คู่นี้แล้วก็เป็นเกมสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้กันแล้วนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมกันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ อยากชมคู่ไหนเป็นพิเศษก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ ถ้าเจอเขาเล่นก็จะบันทึกไม้ชมนะครับ บางทีพากผิดอะไรก็ขออภัยกันด้วยครับ ผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ จังหวะนี้แย่ทิ้งไป ขึ้นไหน24ไหม24ขึ้น16โอ้ไม่ได้ เข้ากินเลยดีกว่าว่างั้น แรกครับ โอ้โหช่อง เห็นช่องทางในการไปเข้าฮอตแล้วครับ เขากินบีบไปไหม หรืออาจจะยัง เลือกมาเข้าฝั่งหมายเลข2ครับจะได้มีทางเปิดกว้างใน การเดินนะครับถ้าเข้าหมายเลข4มีโอกาสโดนค่าฮอตสูง โอ้จังหวะนี้2ไหมโอ้ไม่ได้ อย่าให้กินหมายเลข7ปึ๊บปึ๊บไม่ได้มาโดนจัดการคืน ไปเข้าฮอตอีกตัวดีกว่าว่างั้น 4-4ครับเกมนี้สูสีมีลุ้นว่าจะเสมอ แต่ก็ประมาทไม่ได้ครับปลายกระดาน จับกินครับจังหวะนี้หลบ
มาแล้วกินนมแล้ว มากินนมกันกินนม
เอาไง
โอ้ยได้บอกมันไอเลยเธอ มากินนมกินนมแม่ป้อนนมแม่ป้อนนม พ่อทำงานคุณพ่อทำงานอยู่
3-3ครับสูสีครับเกมนี้ โอ้โหเข้ามาอย่างเงี้ย โดนดีครับโดนฟรีแน่นอน ยังไงก็โดนฟรีตัวนี้ เหมือนจะยอมแล้ว โอ้โห พลิกกลับมาเสมอได้หรือเปล่าครับ ไล่จับกินครับ เหมือนจะไม่ทันนะครับยอม